สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาน้องๆ มารู้จักกับสาขาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากขึ้น กับอาจารย์ตุลยพงษ์ ตุลยพิทักษ์ เรามาดูบรรยากาศการเรียนรู้จากสาขานี้เบื้องต้นกันค่ะ
ผม ชื่อตุลยพงษ์ ตุลยพิทักษ์นะครับเป็นอาจารย์ประจำสาขา เทคโนโลยียางและพอลิเมอร์เนี่ย มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับวันบรรจุผมคือ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็เป็น ศิษย์เก่าที่นี่นะครับศิษย์เก่าที่นี่รหัสนักศึกษาสมัยนั้นก็ สามห้าสี่ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ด บทบาทของผมก็ เป็นอาจารย์ผู้สอน สอนทำวิจัยนะครับตามภารกิจที่มหาวิทยาลัย มอบหมายให้นะครับแล้วก็มีงานบริการวิชาการ อยู่บ้างประปรายนะครับแล้วแต่ หน่วยงานหรือว่าองค์กร จะเชิญไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่างานที่ผมทำอยู่ปัจจุบันบริบริการวิชาการนี่จะเป็น งานที่อยู่ภายใต้ความร่วมมือกับสี่หน่วยงานเนาะจะมี สภาอุตสาหกรรมมอ การยางแห่งประเทศไทยศูนย์โลหะและวัสดุแห่งชาตินะครับอันนี้ผมจะต้องไปโคชชิ่งโรงงานทุกๆสองเดือนเนาะ ก็คือ มีงานทำแบบเนี้ยตามสไตล์นักเทคโนโลยียางนะครับมันมันไม่ค่อยหวือหวาหรืออะไรเงี้ย อย่างแรกสุดก็คือวิชาชีพด้านเทคโนโลยียางเนาะ เด็กเด็กนักเรียนก็จะนักศึกษาก็จะเรียนพวก ยาง ยางก่อนต้องรู้จักมันก่อนบางทีคุณเห็นแค่น้ำคุณไม่รู้มันคืออะไรยาง แล้วก็มันไม่ได้มีแค่ สิ่งที่มาจากธรรมชาติ เพราะยางธรรมชาติเนี่ยมันจะเจริญเติบโตในเขตร้อนใช่ไหม อ่าแต่พวกหนาวๆทางเหนือเนี่ยมันไม่มี มันก็ต้องสังเคราะห์อะไรขึ้นมามันมันไม่มียางมันก็มีทั้งยางธรรมชาติสังเคราะห์คุณเรียนแต่วัสดุ ยางไงถูกใช้ประโยชน์ ตรงๆไม่ได้ มันต้องมีการนำมาผสมเพราะคุณต้องเรียนพวก สิ่งที่เกี่ยวข้องกับยางอย่างอื่นเช่นสารเคมีที่เราใส่เข้าไปเพื่อปรับปรุงสมบัติการแปรรูป การแปรรูปการทดสอบ มีงานวิจัย นะครับ คุณก็ต้องความรู้ใหม่ๆสร้างความรู้ใหม่ๆ เพราะเราจะเรียนครบ ครบทุกอย่างที่กับเทคโนโลยียางนะครับ ตอนผมจบปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี่ประเทศไทยเจอวิกฤตเศรษฐกิจ ขนาดใหญ่นะครับเรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับก็คือการที่ เงินบาทของบ้านเราถูกโจมตีจนอ่อนค่ามากๆนะครับ หลายสาขาวิชาชีพตอนนั้นนี่แทบจะไม่มีงานทำเนาะ แต่สาขาเทคโนโลยียางผมยังไปได้เรื่อยๆ มีงานตลอดเวลาครับตลาดแรงงานค่อนข้างเปิด เนื่องจากมันเป็นสาขาเฉพาะ แล้วก็มีคนมีความรู้ไม่มาก มันอาจจะเป็นเพราะว่าสมัยก่อนนี่หลักสูตรเรา จำหนดจำนวนรับแค่ไม่เกินยี่สิบคนเนาะ ซึ่งปัจจุบันก็ด้วย สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนบริบทที่เปลี่ยน มันก็ไม่เคยถึงยี่สิบ อีกเลยครับเคยมีช่วงพีคประมาณสักสามสี่สิบคนอยู่สัก สี่ห้าปีอะไรเงี้ย แต่ตลาดงานค่อนข้างดีนะครับถ้าคุณทำงานตรงสายอาชีพนี่ไม่ไม่มีปัญหาเลยนะครับตลาดงานดีมากผมกล้าพูดว่า มีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบางคนก็ พอเรียนไปสักพักแล้วรู้สึกไม่ค่อยชอบทำงานที่แบบต้องใช้แรงงานเยอะๆเหนื่อยต้องอัดผสมอะไรเงี้ย ก็ก็จะเปลี่ยนสายงานไปเป็นนักวิชาการอะไรเงี้ยซึ่ง เดี๋ยวนี้มันก็มีเปิดสอบ หลายๆที่เนาะการยางแห่งประเทศไทยเราก็ทำได้นะครับถ้าถ้าเขาเปิดสอบอะไรเงี้ย เป็นนักวิจัยอ่าเป็นผู้ช่วยวิจัยก่อนคุณจะเป็นนักวิจัยคุณก็ต้องมีคุณวุฒิหรือว่าผ่านกระบวนการที่สร้างนักวิจัยขึ้นมาก่อน เป็นผู้ช่วยวิจัยเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นอะไรได้ คือเป็นและที่เราชอบอ่ะ พอสุดท้ายถึงจุดหนึ่งก็จะขึ้นอยู่กับว่านักศึกษาจะเลือกไปทำอะไรบัณฑิตจะเลือกไปทำอะไร เวลาคุณเข้ามาเรียนที่ไหนก็แล้วแต่นะ ให้นึกเสมอว่าเราไม่รู้อะไรเลย เราพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเหล่านั้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวสักวันเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น เราต้อง เปิด เปิดใจเพื่อรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอเนาะ แล้วก็ ถ้า ไม่มีทางเลือกอย่างอื่น อ่า ยังไม่รู้จะเลือกอะไรไม่ใช่ไม่มีทางเลือกยังไม่รู้จะเลือกอะไรตัดสินใจ สาขานี้เป็นสาขาที่ น่าสนใจ แล้วก็มันจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตเราได้เนาะถ้าเด็กๆที่ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเลือกเรียนอะไรเนี่ยสาขานี้เป็นทางเลือกที่ น่าสนใจ เมื่อคุณมาเรียนแล้วมันก็จะมีกระบวนการภายในของสาขาวิชาที่จะช่วยดูแลคุณ ทั้งรุ่นพี่ครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอยู่ที่มันอยู่ที่ผู้เรียนแหละส่วนใหญ่นะครับ ก็ ดีสาขานี้ดี บอกแค่นี้แหละไม่ใช่ว่าโปรโมทสาขาแต่มันเป็น สาขาที่ดีจริงๆนะครับ